นะการศึกษาในพุทธศาสนาก็มีหลายระดับจุดประสงค์ที่สำคัญที่สุดก็คือการหลุดพ้นคือพระนิพพานศึกษานะโยมใช้คำว่าศีลสิกขา สมาธิสิกขาปัญญาสิกขาทำไมการศึกษาในพุทธศาสนาจึงใช้คำว่าสิกขา จริงๆแล้วเนี่ยเราใช้ศีลสิกขาสมาธิสิกขาปัญญาสิกขา ตรงนี้เนี่ยต้องการที่จะพัฒนาทั้งสุตตมยปัญญาพัฒนาทั้งจินตามยปัญญาพัฒนาทั้งภาวนามยปัญญาคือคำว่าสิกขาเนี่ยแปลว่าเรียนรู้ให้เข้าใจ ทรงจำให้ได้ แล้วก็ลงมือปฏิบัติให้เป็น ศึกษาให้เข้าใจทรงจำให้ได้ลงมือปฏิบัติให้เป็นนั่นคือคำว่าสิกขา แต่ศึกษาเรามาแปลถ้าแปลว่าศึกษาปุ๊บเนี่ยเรียนรู้แค่นั้นแหละไม่ต้องลงมือปฏิบัตินะถ้าปฏิบัติก็จะเรียกว่าภาคปฏิบัติถ้าภาคศึกษาก็เรียกว่าภาคทฤษฎีเราก็จะเอาแบบนี้เข้ามาจับแต่คำว่าศึกษาสิกขาในภาษาบาลีเนี่ยทั้งเรียนรู้ให้เข้าใจ แล้วก็ทรงจำให้ได้อย่าให้ผิดแล้วก็ลงมือปฏิบัติพอลงมือปฏิบัติเสร็จบอกกล่าวสั่งสอนมี สามสี่ ขั้นตอนเรียนรู้ให้เข้าใจทรงจำให้ได้แล้วก็ลงมือปฏิบัติให้ถูกแล้วก็บอกกล่าวสั่งสอนเพราะฉะนั้นคำว่าสิกขาเนี่ยศีลสิกขาเรียนเรื่องศีลให้เข้าใจพอเข้าใจเสร็จทำไงต่อทรงจำไว้ให้ได้ทรงจำได้ทำไงต่อลงมือปฏิบัติพอลงมือปฏิบัติแล้วทำยังไงต่อนำออกเผยแผ่ อันนี้คือคำว่าสิกขาเรียนรู้ให้เข้าใจฟังปุ๊บให้เข้าใจนะพอเข้าใจเสร็จอ้าวจำให้ได้นะต้องจำด้วยนะทำไมต้องจำด้วย ถ้าจำไม่ได้เวลาลงมือปฏิบัติอาจจะผิดพลาด เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ทำความเข้าใจแล้วก็ทรงจำแล้วก็ลงมือกระทำแล้วก็เอาไปบอกกล่าวสั่งสอน คือพัฒนาตนเองให้พร้อมก่อนนั่นเองนะพัฒนาตัวเราเองให้พร้อมเสร็จแล้วก็ไปบอกกล่าวสั่งสอนก็จะได้ประโยชน์สูงสุดเพราะนั้นในส่วนตรงนี้ที่ใช้คำว่าศีลสิกขาศึกษาเรื่องศีลทั้งหมดให้เข้าใจแล้วก็ทรงจำให้ได้แล้วเวลาลงมือปฏิบัติก็จะไม่คลาดเคลื่อน พอลงมือปฏิบัติไม่คลาดเคลื่อนแล้วได้ผลเอาไปบอกผู้อื่นต่อเป็นการเผยแผ่ นั่นคือเหตุผลในพุทธศาสนาทำไมต้องใช้คำว่าสิกขา ไม่แปลว่าการศึกษา แต่แปลว่าการเรียนรู้ทำความเข้าใจทรงจำ ลงมือปฏิบัติแล้วก็บอกกล่าวสั่งสอนการศึกษาพุทธวจนะนะก็จุดประสงค์สูงสุด เพื่อหลุดพ้น การศึกษาเนี่ยทั่วไปเขาจะตีกรอบของการศึกษาอยู่สามรูปแบบ ศึกษาเพื่อหลุดพ้นเพื่อพระนิพพานเรียกว่านิสรณัฏฐา ศึกษาเพื่อทรงจำรักษาเอาไว้เฉยๆเรียกว่าธรรมภัณฑาการิกา ศึกษาเพื่อลาภยศชื่อเสียงเพื่อเอาไปเล่นงานคนอื่นไปกดขี่คนอื่นเขาเรียกว่าอละคัตถูปมา การศึกษาเนี่ยจะเป็นศึกษาธรรมะหรือศึกษาอะไรก็แล้วแต่จะมีบุคคลอยู่สามประเภทมาศึกษา ศึกษาเพื่อหลุดพ้นคือปุถุชนที่ตั้งใจจะพัฒนาตนเองศึกษาเรียนรู้แล้วก็จะลงมือปฏิบัติแล้วก็ทำให้ตัวเองพ้นทุกข์เรียกว่านิสรณัตถาเป็นการศึกษาเพื่อพระนิพพาน ศึกษาประเภทที่สองเป็นการศึกษาของพระอรหันต์ที่หมดกิเลสแล้วเอาหมดกิเลสแล้วเราศึกษาไปทำไมศึกษาเพื่อรักษาเอาไว้ถ้าท่านไม่ศึกษาไม่มีคนถ่ายทอดต่อการศึกษาของผู้หมดกิเลสทุกอย่างแล้วไม่ได้ต้องการอะไรทั้งสิ้นแต่ศึกษาเพื่อรักษาและถ่ายทอดเอาไว้ การศึกษาแนวนี้เรียกว่าธรรม ภัณฑาคาริกา เป็นขุนคลังพระธรรม ไม่ต้องเอามาใช้ นะศึกษาเพื่อสืบทอดต่อเฉยๆแต่การศึกษาประเภทหนึ่งที่มีปัญหาก็คืออละคัตทูปมา เรียนเหมือนการจับงูพิษที่หาง คือเอาความรู้ เอาความรู้ไปเล่นงานคนอื่น อันเอาความรู้นะไปทำในสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรก็คือความรู้เหล่านี้จะกลับย้อนมากัดเราเอง เพราะนั้นเรียกว่าอละคัตทูปมานะเพราะนั้นก็คือมีความรู้แล้วก็อย่าไปข่มคนที่ไม่มีความรู้ถ้าข่มเขาหรือจะเอาความรู้เนี่ยไปโต้เอาชนะให้ได้ก็เป็นอละคัตทูปมา แต่ถ้าเรียนรู้แล้วอ๋อเราจะตั้งใจลงมือปฏิบัติฝึกหัดตนเองแล้วก็ฝึกหัดคนอื่นตามลำดับเป็นนิสรณถาเพราะนั้นการเรียนมีสามอย่างเรียนเพื่อหลุดพ้นเรียกว่านิสรณถาเรียนของพระอรหันต์เรียกว่าธรรมภัณฑาคาริกาเรียนเพื่อ ไปเบียดเบียนคนอื่นเรียกว่าอละคัตทูปมาเรียนเหมือนจับงูที่หาง อ้าวต่อไปเนาะ นะต่อไปก็จะได้รู้วิธีการเรียนการสอนโอ้ท่านเรียนเพื่อหลุดพ้นแล้วเนี่ยแต่การที่จะหลุดพ้นนั้นเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลบางคนเพียงได้ฟังการแสดงธรรมเพียงครั้งเดียวก็หลุดพ้นทันทีบรรลุทันทีแต่บางคนอาจต้องใช้เวลายาวนานหลายกัปจึงจะบรรลุได้หลักคำสอนของพุทธศาสนา นอกจากจะเรียกว่าพระธรรมวินัยแล้วจึงมีคำเรียกว่าพระสัทธรรม พระธรรมวินัยก็เรียกพระสัทธรรมก็เรียกพระสัทธรรมหมายถึงธรรมอันดีธรรมที่แท้ธรรมของสัตบุรุษหลักหรือแก่นศาสนานั่นก็คือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กำหนดสิ่งที่ต้องศึกษาไว้สามประเภทก็คือ ปริยัติสัทธรรม หมายถึงสัทธรรมคือคำสอนที่จะต้องเล่าเรียนได้แก่พุทธพจน์นะเป็นการศึกษาทางทฤษฎีคือการศึกษาพระธรรมวินัยให้มีความรู้เป็นพื้นฐานให้แจ่มแจ้งเสียก่อนว่าคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมีอะไรบ้างถ้าจะนำมาปฏิบัติจะทำอย่างไรและเมื่อปฏิบัติแล้วจะได้ผลอย่างไร ปริยัติสัทธรรมเนี่ย แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์ทั้งหมดเรียกว่าปริยัติสัทธรรมการเรียนรู้ธรรมะทั้งหมด อาญาโยมเดี๋ยวเข้าสู่สัทธรรมสามประการ สัทธรรมสามประการก็คือนะในชีตหน้าที่หนึ่งข้างล่างเนี่ยหนึ่งปริยัติสัทธรรมสองปฏิปัติสัทธรรมสี่สามปฏิเวทสัทธรรม ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทนี่คือสัทธรรมสามประการ ถ้าสัทธรรมสามประการเนี่ย ขยายให้เป็นสิบ สัทธรรมมีสิบปริยัติปฏิบัติแล้วก็มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง สี่สี่เป็นแปด แล้วก็ นิพพานหนึ่งเป็นเก้า แล้วก็ปริยัติอีกหนึ่งเป็นสิบอันนี้คือนับสัทธรรมสิบประการคำว่าสัทธรรมเนี่ยจะนับเป็นสามก็ได้จะนับเป็นสิบก็ได้แต่ในชีตตรงนี้สัทธรรมเนี่ยนับสาม หนึ่งปริยัติสองปฏิบัติสามปฏิเวท ปริยัติก็คือพระธรรมขันธ์ แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์ปฏิบัตินับตรงไหน ปฏิบัติเนี่ยจริงๆแล้ว วันนี้จะให้คำนิยามมาคำว่าปฏิบัติเลยปฏิบัติแปลว่าการเดินทาง แปลว่าการถึง แปลว่าการรู้ แปลว่าการบรรลุสี่ความหมาย ปฏิบัติแปลว่าการเดินทางแปลว่าการถึงแปลว่าการรู้แปลว่าการบรรลุ ปฏิบัติคำนี้นะแปลว่าหนึ่งการเดินทาง สองแปลว่าการถึงสามแปลว่าการรู้สี่แปลว่าการบรรลุ ปฏิบัติแปลว่าลงมือกระทำไม่ต้องแปลทุกคนเข้าใจแต่แปลว่าการเดินทางการถึงการรู้การบรรลุทำไมถึงแปลสี่อย่างเนี่ย ปฏิบัติเนี่ยแยกคำศัพท์นะข้างหน้าเนี่ยปฏิเป็นอุปสรรคปะทะเป็นธาตุติเป็นปัจจัยเขียนคำสามคำแล้วทำเครื่องหมายบวกไว้ด้วยปฏิเขียนปอปา ตอเต่าสระอิ เขียนปอปาตอเต่าสระอิแล้วก็บวก ปอปาทอทหาร แล้วก็บวกตอเต่าสระอิ ปฏิตอเต่า ปอปาตอเต่าสระอิแล้วก็ปอปาแล้วก็บวกไว้ปอปาทอทหารแล้วก็บวกตอเต่าสระอิปฏิปทะติ เอาสามคำนี้มาผสมกันเป็นปฏิปัตติ ปฏิ จากตอเต่าแปลงมาเป็นปฏิตอปตัก แล้วก็ตัวติข้างหน้า นะปฏิปัตติเอาทะเป็นตะ ลบที่สุดธาตุแล้วก็เอาทะเป็นตะก็มาผสมกันเป็นปฏิปัตติ แปลว่าการเดินทางการถึงการรู้การบรรลุ นะเดินทางเดินไปไหนเดินไปพระนิพพาน ใช้เส้นทางสายไหนเส้นทางสายกลาง การเดินทางไปนิพพานเนี่ยคือใช้เส้นทางสายกลาง นะปฏิบัติแปลว่าการเดินทางเดินไปพระนิพพานใช้เส้นทางสายกลาง วิธีการเดินมีกี่วิธีสามวิธี เดินทางเนี่ย เดินทางทางรถก็ได้วันนี้ญาติโยมมาวัดก็เดินทางทางรถ เดินทางทางเรือก็ได้นะวัดก็มีแม่น้ำมาทางเรือก็ได้ เดินทางทางอากาศโยมอากาศก็มีใครจะเอาเครื่อง อ่ารถไฟก็มีเนาะ ก็คือปฏิบัติที่ไปแปลว่านิพพานเนี่ยจะไปนิพพานเนี่ยเดินทางสามเส้นทางทางรถทางเรือทางอากาศ ใครจะไปนิพพานทางรถรถที่จะพาไปนิพพานรถสายนี้มีชื่อว่าวิสุทธิเจ็ด วิสุทธิเจ็ดอุปมาเหมือนรถเจ็ดผลัดที่จะพาเราไปสู่พระนิพพาน นะจะนั่งรถไปพระนิพพานรถสายนี้มีชื่อว่าวิสุทธิเจ็ด วแหวนสระอิสอเสือสระอุ ทอทหารจุดทอธงสระอิวิสุทธิ วิสุทธิวิสุทธิเจ็ดอันนี้อุปมาเหมือนรถเจ็ดผลัดต้องขึ้นทีละคันทีละคันทีละคันขึ้นคันที่หนึ่ง เรียบร้อยแล้ว ลงขึ้นคันที่สองเรียบร้อยขึ้นคันที่สามลงเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยวิสุทธิเจ็ดอุปมาเหมือนรถเจ็ดผลัด จะไปนิพพานจะนั่งรถใช้รถบริใช้บริการรถวิสุทธิเจ็ด ต้องขึ้นลงทีละคัน ถ้าจะนั่งรถจบแล้วเนาะนะรายละเอียดเอาไว้ทีหลัง ถ้าจะนั่งเรือเรือที่ญาติโยมจะนั่งไปพระนิพพานเรือลำนี้มีชื่อว่า อัฏฐังคิกะนาวา เรือคือมรรคมีองค์แปด อัฏฐังคิกะนาวาอัฏฐะแปลว่าแปดอังคิกะองค์นาวาก็คือเรือ เรือที่ญาติโยมจะนั่งไปนิพพานเดินทางไปสู่พระนิพพาน เรือลำนี้มีชื่อว่าอัฏฐังคิกะนาวาเรือคือมรรคมีองค์แปด เรือมรรคมีองค์แปดแบ่งเป็นสามศีลสมาธิปัญญา สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะเปรียบเสมือนฐานเรือ สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิเปรียบเสมือนโครงสร้างของเรือ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเปรียบเสมือนเปรียบเสมือนเครื่องยนต์กลไกและเรดาร์ในการเดินทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรือลำนี้มีชื่อว่าอัฏฐังคิกานาวา ทำไมเราจึงต้องลงเรือไปพระนิพพาน เพราะตอนนี้เรากำลังลอยคออยู่ในมหาสมุทร มหาสมุทรอะไร กาโมคะมหาสมุทรคือกาม พโวคะมหาสมุทรคือภพภพภูมิมีพรหมเป็นต้น ทิฏโถคะมหาสมุทรคือทิฏฐิ อวิชโชคะมหาสมุทรคืออวิชชา มหาสมุทรมีสี่มหาสมุทรกาโมคะ มหาสมุทรคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสตอนนี้กำลังมาแรงพโวคะมหาสมุทรคือภพชาติ ทิฏโถคะมหาสมุทรคือทิฏฐิทิฏฐิพระมณกษัตริย์ อวิชโชคะมหาสมุทรคืออวิชชา มหาสมุทรคืออวิชชาเนี่ยลึกลึกมาก นะก็คือความไม่รู้ในอดีตชาติความไม่รู้ในอนาคตชาติความไม่รู้ในชาติปัจจุบันว่าเราเป็นรูปเป็นนามความไม่รู้ว่าวัฏทุกข์คืออะไรความไม่รู้ในทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคความไม่รู้แปดประการนี่คือมหาสมุทรคืออวิชชาเพราะฉะนั้นเมื่อเรากำลังลอยคออยู่ในมหาสมุทรคืออวิชชาเราต้องนั่งเรือคืออัฏฐังคิกะนาวา ถ้าลอยคออยู่ในมหาสมุทรไม่มีเรือลำนี้เราก็จม จมลงในมหาสมุทรสี่มหาสมุทรนี่แหละเพราะนั้นจึงจำเป็นต้องนั่งเรือที่เรียกว่าอัฏฐังคิกะนาวาแล้วถ้านั่งเรือแล้วเรือของเรามีฐานดีคือมีศีลดีโครงสร้างของเรือเข้มแข็งนะก็คือสมาธิแล้วก็เครื่องยนต์กลไกเรดาร์ในการเดินเรือคือปัญญาถ้าเราเห็นนี่โอ้ศีลสมาธิปัญญาเราพร้อมเรือลำนี้แล่นไปสู่ฝั่งฝั่งไหนฝั่งพระนิพพาน นะจะถึงฝั่งพระนิพพาน นะแล้วก็ในขณะที่นั่งเรือไปถ้ามีน้ำเข้าเรือพุทธองค์ตรัสว่าสินจะภิกขุอิมังนาวังสิตตาเตละหุเมสติ ภิกขุดูก่อนผู้เห็นภายในวัฏฏะสงสารสินจะ พวกเธอจงวิทน้ำออกจากเรือ สินจะภิกขุอิมังนาวังพวกเธอจงวิทน้ำออกจากเรือ สิตตาเตเรือที่พวกเธอวิทน้ำออกแล้วละหุเมสติจักถึงฝั่งพระนิพพานได้อย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยเรือลำนี้ระวังน้ำมันจะไหลเข้าเรือ นะพอน้ำจะไหลเข้าเรือแล้วเนี่ยมันก็จะถึงฝั่งพระนิพพานเร็วอันนี้ก็คือคำภาษาบาลีที่ปฏิปติแปลว่าการเดินทางการถึงนะเอาเรือทางหนึ่ง จะเดินทางไปนิพพานเนี่ยรวดเร็วที่สุดคือเดินทางไหนทางเครื่องบิน ทางเครื่องบินทางสุดท้ายนะทางรถไปแล้วทางเรือไปแล้วหรือทางเครื่องบิน เครื่องบินที่จะพาญาติโยมไปพระนิพพาน สายไหนโยม Air Force One หรือเปล่า <laughs> Air Force One ไปไม่ถึงนะ เครื่องบินที่จะพาญาติโยมไปนิพพานเครื่องบินลำนี้มีชื่อว่ายานัตยะ ยานัตยะยานอวกาศคือไตรลักษณ์ ยานัตยะ ไม่ใช่ยานัตหมอมีหมอชิด <laughs> นะแต่เป็นยานอวกาศคือไตรลักษณ์การยกจิตขึ้นสู่ไตรลักษณ์เหมือนเอาจิตของเราขึ้นสู่ในยานอวกาศจะไปสู่จุดหมายปลายทางเร็วที่สุด ก็คือพิจารณาอะไรพิจารณาขันธ์ห้าเห็นว่าโอ้ขันธ์ห้าของเรามันไม่เที่ยงอย่างนี้เอ๊ะมันมันมันทุกข์อย่างนี้เองหรือมันเป็นอนัตตาอย่างนี้เองหรือมันไม่เที่ยงเพราะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปมันเป็นทุกข์เพราะไม่สามารถทนอยู่ในสภาพเดิมได้มันเป็นอนัตตาคือไม่อยู่ในบังคับบัญชาที่เราจะสั่งการได้ พิจารณาเห็นไตรลักษณ์เมื่อไหร่จิตเรายกขึ้นสู่ไตรลักษณ์เนี่ย เราจะไปถึงพระนิพพานได้เร็วที่สุดแต่ต้องมีต้นทุนต้องรู้จักรูปต้องรู้จักนามแล้วก็พิจารณารูปนามให้เห็นว่ามันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตาอันนี้คือเรียกว่าลงทุนเยอะหน่อยแต่ไปได้เร็ว นะยกจิตขึ้นสู่อนัตตาเนี่ยยกจิตขึ้นสู่ไตรลักษณ์เนี่ยเห็นเลย นะญาติโยมบางคนไปเรียนที่วัดตอนเรียนตอนฟังเทศน์ไม่ได้บรรลุหรอกกลับไปบ้านกำลังทำกับข้าวอยู่นะหั่นผักไว้รอแล้วก็ต้มน้ำไว้ถ้าน้ำเดือดก็จะเอาผักลงอ้าวน้ำเริ่มเดือดแล้วจะเอาผักลงพอเห็นน้ำที่มันเดือดมันฝุดออกมาเป็นฟองเป็นฟองเป็นฟองปุ๊บแล้วก็ฟองนั้นก็แตกสลายน้ำเดือดปุ๊บเป็นฟองแล้วก็แตกสลาย เออชีวิตของคนเราก็เหมือนฟองน้ำ ที่ก่อตัวขึ้นแล้วก็แตกสลายไปเห็นอนิจจัง ที่ฟองน้ำกำลังเดือดกำลังจะทำกับข้าว เอาผักลงไปย้อนเข้ามาที่ขันธ์ห้าตัวเองชีวิตของเราก็เหมือนกับฟองน้ำเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปทำกับข้าวอยู่ได้บรรลุโสดาบัน